สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวของยอดนักชกหญิงไร้พ่ายลูเซียไรเกอร์ เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านหลายคนคงจะรู้จักเธอเป็นอย่างดีนะครับเธอเป็นทั้งยอดมวยสากล Kickboxing และก็เป็นดาราฮอลลีวูด ลูเซียไรเกอร์เกิดเมื่อปี 2510 ที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ฉายาของเธอคือเรือพิฆาตดัตช์เธอชอบการต่อสู้มาตั้งแต่อายุ 6 ขวบ ศิลปะการต่อสู้แบบแรกที่เธอฝึกซ้อมก็คือยูโดและต่อมาก็เป็นฟันดาบเธอเริ่มสนใจศิลปะการต่อสู้แบบ Kickboxing และมวยสากลเมื่อตอนอายุ 15 ปี เธอขึ้นชกในแบบมวยสากลมาทั้งหมด 17 ครั้งไม่เคยแพ้แถมยังเป็นการน็อกเอาท์ถึง 12 ครั้งและในการชกแบบ Kickboxing เธอก็ไม่เป็นสองรองใครสามารถสร้างสถิติชนะรวด 36 ครั้งเป็นการน็อกเอาท์ถึง 25 ครั้งด้วยกัน ลูเซียไรเกอร์เป็นยอดมวยหญิงที่มีพละกำลังเหมือนผู้ชายความแข็งแกร่งเหนือกว่าผู้หญิงทั่วไปดังนั้นนักชกที่เป็นผู้หญิงด้วยกันจึงยากที่จะต่อกรกับเธอและในช่วงนั้นเธอได้รับการขนานนามจากสื่อมวลชนว่าผู้หญิงที่อันตรายที่สุดในโลกเมื่อไร้คู่ชกเธอก็ไปเล่นหนังฮอลลีวูดได้พักหนึ่งจากนั้นก็กลับมาชกในประเภทกีฬา Kickboxing แต่ก็ยังหาคู่ชกที่เหมาะสมไม่เจอเธอหันหลังให้กับการชกแบบมวยสากลเนื่องจากไม่มีคู่ต่อสู้และกว่าจะได้ชกแต่ละครั้งต้องใช้เวลานาน ต่อมาเมื่อคู่ชกที่เป็นผู้หญิงด้วยกันไม่มีใครเหมาะสมที่จะชกกับเธอบรรดาทีมงานและผู้จัดการจึงเล็งไปที่นักชกที่เป็นผู้ชายและการต่อสู้ที่ท้าทายที่สุดของชาวดัตช์ในยุคนั้นก็คือการขึ้นชกกับมวยไทยลูเซียไรเกอร์ก็เคยเรียนมวยไทยมาบ้างเธอจึงมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองและตอบตกลงที่จะขึ้นชกกับมวยไทยที่เป็นผู้ชายต่อมาสมชายใจดีมวยไทยลูกครึ่งไทยนิวซีแลนด์อาสาจะขึ้นชกกับลูเซียไรเกอร์เองสมชายผ่านการชกแบบมวยไทยอาชีพมาไม่กี่ครั้งจึงเป็นโอกาสทองที่ลูเซียไรเกอร์จะประกาศศักดาคว่ำมวยไทยที่เป็นผู้ชายอวดสายตาชาวโลกโดยการชกของทั้งคู่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2537 ที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของลูเซียไรเกอร์เองท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านโอ้โห กำลังขึ้นหาน สำหรับลูเซียไรเกอร์นะครับพวกเห็นบ่ ว่ามันผู้ใส่เป็นเถอะ ส่วนนักมวยไทยนะครับธงชัยใจอดสมชายใจดี5 ขวบ สมชายใจดีขึ้นหานไปก่อนแล้วเนี่ย สไตล์มวยสากล Kickboxing นะครับเนาะ แต่ดูการชกแล้วก็ มวยไทยนี่แหล้วเนาะ ดูการเตะการแทงเข่าทั้งหลายเนี่ย สำหรับลูเซียวะ เอานักชกจากกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเนาะหรือฮอลแลนด์นั่นแหละพวกน่ะเห็นว่างวดโศกประกาศเกียรติคุณคุณ อุ้ย อันนี้ก็มีการไหว้ครู ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนมาวันละ โอ้หุ่นเป็นตาย่านเหลือเกิน เอาดูรูปร่างนี่ก็พอๆกันนะครับนะคงจะไม่มีการต่อน้ำหนักนะ แต่ประสบการณ์อยู่ที่มวยหญิงนี่ เนี่ย โอ้โห เบื้องหน้านะพี่น้องเอ้ย ดูหน้าดุจังหันตัว แล้วขณะนี้กรรมการกำลังยืนงุ่มหำนะครับเนาะถ้ามวยไทยวายคู่นั่นแหละ เนี่ย สำหรับลูเซียนะก็เป็นแชมป์6เส้นนะครับเนาะ แชมป์โลก Kickboxing 3เส้นนะแล้วก็เป็นแชมป์อื่นๆโอ้นั่นเห็นบ่ถอดมงคลโอ้โห สิธรรมดาหรือ อาชกทำไมเอาโอ้โหตกใจกรรมการเอากรรมการให้สัญญาณชกยกแรกว่ายังไงเอา ลูเซียไรเกอร์เอาโอ้โหโดนมัดแล้วเอาเป็นฝ่ายขยับเข้าหาก่อนนะครับเนาะ เอาแบกน้ำหนักมวยไทย1 กิโลเนี่ยเห็นบ่ถึกเตะขาเอแล้วเนี่ย เอาประสานกันเลยที่นี่ <laughs> เอาไปดูคอมเมนต์ฝรั่งนะครับเขาบอกว่า มวยไทยชนะก็โดนด่าแพ้ก็โดนด่านะ <laughs> ถ้าผู้ชายชกกับผู้หญิงเอ้านั่นนะ โอ้บ่เป็นธรรมดาดิ สำหรับนักชกหญิงลูเซียนะก็อายุ27นะครับนะมวยไทย21เกิดก่อนสมชาย6ปีเอานั่นเห็นบ่ถึกถีบ โอ้ยกรรมการเอานั่นเห็นบ่กรรมการ <laughs> โอ้โหพี่น้องเอ้ยไงเงือบ เอาโดนมัดเต็มๆนะครับเนาะเอาเนี่ย แต่ประสบการณ์เราเป็นรองเยอะนะ เขานี่เป็นระดับซุปเปอร์สตาร์นะแต่เราก็เป็นมวยไทย ก็ถือว่าระดับ ต้นๆถึงกลางๆนี่แหละ เอาเตะซ้ายเขาโอ้ยหน้าท้องพี่น้อง ดังเสียอยู่ด้วยบางหันนี่เอา โดนจับขานะครับเฮ้ยกองเชียร์กระหึ่มมาแล้ว ไว้ เอาว่ายังไงสมชายใจดีนะเอาเตะซ้ายนะครับเอาเตะซ้ายเขาบักแอวโอ้โห เอามีทั้งมัดนะครับนะเนี่ย เอามวยไทยเอาเนี่ย ว้าวอย่าตีเข้านะโอ้โหกรรมการ อันนี้ก็เป็นการชกในกติกา Kickboxing นะครับเนาะให้ตีเขาได้แต่ห้ามล็อกเห็นว่าพวนนะโอ้ย เบิ่งไปเบิ่งมาก็เลือดตนศาสตร์เนาะ ถ้าผู้หญิงชกกับมวยไทยนะครับเนี่ยตอนเด็กๆนี่จะไม่ค่อยได้เปรียบเสียเปรียบ เพราะว่ากระดูกอ่อนด้วยกันนะ แต่พอโตขึ้นมาเนี่ย ผู้ชายนี่จะกระดูกแข็งกว่าผู้หญิงเอาเห็นว่านั่นเตะใส่บ่ถือเอา ถึงมัดถึงเตะแต่ก็เป็นมวยหมัดด้วยนะครับมวยไทยเนี่ยเอาแท่งเข้าแล้วนะว้าวตีทำไมพะนะ กองเชียร์บอก เมื่อยกแรก เอาพวกน่ะพี่เลี้ยงเห็นบ่ โอ้โห อีพ่ออีแม่เอ้ย เอามาดูภาพช้าเนี่ยโดนหน้าเต็มๆเนี่ยโอ้โห เอาแพ้กับว่าไรชนะกับว่าไรดิ เอาสันชนะกับว่าโอ้ยบักฮามึงเอ้ยไปหาตีไม่งิ่งไงนี่ สันแพ้เขาให้ว่าคักบักซัว เอาพวดไล่จวงแล้วเอาไว้ยังไงสมชัย เอาใจให้แล้วเอาใจให้แล้วลูเซียไรเกอร์เอาเตะใส่ของหน้าท้องโอ้โห เอาลูเซียตีเขาคือกันแล้ววะเอานั่นนะ ว่าใจไหนจ้วงแล้วเอาแลกกันแล้วเอาหมัดนะครับมาดูว่าหมัดใครจะหนักกว่านะโอ้นั่นเอาโดนแล้วโอ้โห โอ้ยพี่น้องเอ้ยโดนไปจังๆ3หมัดเหมือนกันไหมป๊าดโถ เอา สลบเหมือดนะครับนะเอาน้ำหนักก็เป็นรอง1 กิโลกรัมนะ 2.2 ปอนด์เอามาแลกภาพชาติพี่น้องโอ้โห1อันเนี้ย2เนี่ย3นี่โอ้โห ลงไปแล้วยังตามซ้ำอีกอยู่ อุ้ย มาเป็นสันเนาะหมอนี่เอานี่ พวนเท่าหัวล้านกันนั่งลุ่นอยู่ดิว้าว เอานั่นโอ้โห2 มัดเอา3 มัดสุดท้ายเนี่ย ตักเข้าไปข้างกระไตนะ โอ้โห เอาชนะน็อกยกที่2นะครับเนาะสำหรับสมชายใจดีนะครับนักชกจากนิวซีแลนด์ ลูกครึ่งไทยนิวซีแลนด์ สำหรับลูเซียไลเกอร์นะครับก็ได้รับเสียงปรบมือจากท่านผู้ชม อันนี้ก็ไหว้ขอขมาอายุน้อยกว่านะ มวยไทยอายุน้อยกว่า6 ปีก็ต้องขอชื่นชมนะครับนะนักชกหญิงใจกล้าลึก ว่าไทยมาโดนและปวดกระโดงดัง เอาพวดอาจารย์ประวิตรขึ้นมาถึงหันแล้ว นักชกจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับเนาะโอ้โห เอาใจเกินร้อยนะครับอาจารย์ประวิตรเอาพม่าเตะขาเอาประวิตรเตะขึ้น <laughs> ล่องบางทีเตะขึ้นท่านควรเนี่ยจ้วงเนี่ยมัดขวบดถือ เอาเดินเข้าหานะครับตะปิโย เนี่ย อาวุธหมัดที่ถนัดเนี่ยจะทำอะไรได้หรือเปล่านะเห็นว่าพวกนะ ทุบไปแต่ละบาทพี่น้องเอ้ยเนี่ยเอานั่นถือเตะกวดพื้น เอามันส่งเหื่องเก่งในละขาดที่หันมวยพม่าเฮ้ คือเป็นจังสั้น <laughs> เอาขยับเดินเข้าหานะครับเตะขาต่อยหมัดตามสไตล์นะครับ เอานั่นน่ะต่อยเขาลำตัวแล้ว แต่ประเภททนเป็นแรดนี่ก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันครับอาจารย์ประวิตรเอานั่นน่ะเห็นว่าสลอก็เป็น เอานักชกพม่าเนี่ยก็เริ่มขยับเข้าหาเป็นระยะระยะนะเนี่ย เอากะเล่นงานลำตัวและขานั่นแหละเอาเนี่ยอาจารย์ประวิตรเตะขึ้นด้วยกันนะเอามาดูว่าขาพม่าขาไทยขาใครจะแข็งเอา ได้มัดไปชุดหนึ่งอยู่ตัวละ แต่ปีโยเอาเตะขานั่นแหละอาจารย์ประวิตรว่าเตะเข้าง้อขานะครับ เอาเตะกวาดขวาไม่โดนนะ สำหรับนักมวยพม่า เอากรรมการนี่มายืนบังเอาต้อยผุดต้อยไส้ต้อยขวาบ่ถึง มีหมัดชุดนะครับเนาะนักชกพม่าคนนี้เอาโดนเตะขาเอารู้สึกว่าจะสะดุ้งนะครับท่านเอานั่นเอาเนี่ยถือเตะขาย่อนเยาะหลุดไหมเอาพม่าต้อยขวาเอาพม่าต้อยขวานั่นแหละโอ้รองเบิ้งเอาโดนเข้าไส้นะครับโอ้โหดังโป้งล้างบัดนึง <laughs> เข้าจันประวิตร เอาขยับเข้าหาแล้วครับนะเอาตาปีโยว่าจังไหน เนี่ยถือแข้งไส้อีกแล้วเอาต่อยท้องสวนขึ้นไป เอาลองดูสิ ประสบการณ์เนี่ยเหลือเฟือนะครับจารย์ประวิตรนี่เอาพวนนะเห็นบ่ โดดเตะเขาบักแอวนะพี่น้องเอ้ย มันสิดังบึ้มอยู่ตี เอาว่ายังไงปิโยตะปิโย เอานั่นเจอศอกกลับแต่ว่าบ่ถึก เอาปิโยขยับเข้าหาโอ้ยเอาโดดเตะเขาขาต้อยพี่น้องเอาย้อนเยาะเลยเอาเนี่ยเอาเขาก็จ้วงด้วยหมัดขวาคืนเหมือนกันนะ อันนี้อาจารย์ประวิตรท้าทายนะเอาเขามาโหลดพะนะ เนี่ยลองเบิ้งเนี่ย เอานั่นนะโอ้ยเอานั่นเอาอีกแล้วพี่น้องโอ้โห เอาคุบกบเนาะครับเนาะเอา นี่เฮ้กรรมการว่าจังได เอาให้ชกต้อนแล้วโอ้ยลองเบิ้ง เนี่ยนะโอ้ยสะดุ้งแล้ว เห็นบ่เอาจอมเตะขาพม่านะเนี่ย ว่ากระโดนเตะขึ้นทนตัว เอานั่นนั่นเอานั่นเอานั่นนะเห็นบ่โอ้โห ดังแกะเลยพี่น้องเสียงกระดูกกระแทกกัน เนี่ย ไว้ล่องเบิ้งแล้วเอาตาปิโยขยับก็หาเอาต่อยขวาเอาต่อยขวาเอาต่อยขวาต่อยขวาแล้วเอาถือข้างกระไตดังพวกล่างขึ้นกันแล้วว่าเอาจะเอากรรมการว่าจังไดเยโอเมอเพื่อนกรรมการว่า เอา หลังจากที่กรรมการแยกแล้วก็ให้สัญญาณชกแล้วก็เสียงระฆังกระดังโป้งล่าง เอาแต่ดูหน้าเนี่ยเหมือนนักชกกัมพูชานะครับนะ เหมือนเรืองโสพรนะครับนักชกกัมพูชาเอานี่คือภาพซ่าเนี่ย เตะขาแล้ว เอาเนี่ยก็โดนต่อยเข้าคางกระไตเหมือนกันนะครับอาจารย์ประวิตรเนี่ยเอาโดนต่อยเข้าดูกช่วงต่อยเข้าแต้หูอันนั้นเห็นบ่เนี่ยต่อยเข้าดูกช่วงนี่ เอามาแลกอีกด้านเอาเนี่ยนั่นนะเห็นบ่โอ้โห ประสานแข้งเนาะครับเนาะ หน้าแข้งกระแทกกันนี่โอ้โหหน้าหวาดเสียวเนี่ยเอาเนี่ยก็จ้วงหมัดเหมือนกันนะ แต่ไม่ค่อยเข้าเป้านะครับสำหรับทัพปิโยเนี่ยโอ้โหลูกนี้นะเนี่ยถึงขั้นคารวะฮ่องเต้เอานี่ก็คารวะสองจอกวันเถาะเนี่ย เอามาแล่ยกที่ซ่อง เอาอาจารย์ประวิตรนะครับเนาะและก็นักชกจากพม่า ทัพปิโยนะครับ เนี่ย เอานั่นเห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าแล้วประวิตรเตะขอดูกสวงพม่าตีขวาตีขวาตัวเอาต้อยด้วยมัดขวาเอาถึกเตะขาขึ้นตาปิโยว่าแต่ไงเอาตีขวาตีขวาขอลำตัวเอาโดนสวนขึ้นกันแล้วว่าโอ้นั่นเก็บเหมือนกันเขาเอาต่อยด้วยขวาไม่ถือเนี่ยเห็นบ่โอ้โหลุยเต็นสตีมเอาเตะขาไว้เอาตาปิโยต่อยขวาต่อยขวาเอาเจอศอกสวนของขมับเอาว่ายังไงเอาเจอเข้าเราไปเอาล็อกมาแยะทำแน่พนะกรรมการว่า เอาตาปิโยนี่กะจะนอกยกนี้นะครับเนาะจะนอกปะวิพนะเอาล่องมึงเล่าเห็นบ่เอานั่นเอานั่นโอมาตีขาตีแน่ทางหากว่าเอาเฮ้ออุ้ยเอานั่นเฮ้อเตะขาทำไม เอาระหว่างหมัดกับเตะเอานี่เอานั่นเห็นบ่หันมาเตะขาอีกแล้วเฮ้อเอาลองเบิ้งเอานี่เขามาเอาอีกพระอาจารย์ประวิตรว่า เฮ้อพักออกไปเอามาแลกเตะขาอะไรที่นี่เอาตีหมัดไม่ลงเนี่ยก็มาเตะขาเอาบัดนี้เจ้าของ ดักเงิงเพ้อเวอร์แล้วครับเนาะ สำหรับนักชกพม่า เอา มาแลกเตะขากับอาจารย์ประวิตรได้ยังไงจุ เอานั่นเตะขาเลยเตะขาขึ้นโอ้โหถอนรากถอนโครนเนาะครับเนาะ เอาว่ายังไง เอาอีกวะ เนี่ย ระหว่างขาไทยกับขาเมียนมาเนี่ยเอาเตะใส่ เอาย่นถิ่มซื่อๆนั่นแหละโอ้ย ว่าเป็นถิ่มฟอนเข่า ว่ายังไง เอานั่นโอ้ พี่น้องเอ้ยมันเสียดเหลือเกินนะครับเนาะ เอานี่ก็อะไรเนี่ย ก็มีการขอเวลานอก2 นาทีเอา กติกานี่นะเมื่อตอนชิงแชมป์ก็โดนยกเลิกไปนะครับนะ เมื่อปี 2539 ซึ่งก็เป็นรายการชิงแชมป์นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีหลายเวทีนะครับมีให้เห็นนะสำหรับการขอเวลานอกโดยจะให้เวลาพักฟื้น2 นาทีนะครับขอได้เฉพาะยก1ถึงยก4ส่วนยก5เนี่ยจะขอเวลานอกไม่ได้นะครับเอามาแล่ภาพชาเนี่ยเห็นไหมเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นเอาคือทุบคักทุบแน่แต่เฮ้อ <laughs> เอาทนนะครับนะดุกซ่วงเนี่ย <laughs> เขาตีดุกซ่วงตั้งหลายมันเอานั่นเอาอีกแล้วเนี่ยเตะขาเนี่ย เอาแก้คืนด้วยลูกเตะขานะครับเนาะเอาน่ะเขาก็เตะขึ้นกันเอานั่นเตะขึ้นเห็นบ่เห็นบ่นั่นเฮ้อเอานั่นเฮ้อเอา คือว่าสวนมัดเขาข้างกระไต เฮ้อ เขาเตะขาคักกว่านั้น <laughs> เอาเนี่ยไม่เป็นไรหรออาจารย์ประวิตรว่าเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเอาล่องเบิ้งเอานั่นล่องเบิ้งเนี่ย เว้ยกองก้นกุดจูดนั่นแหละเอานี่บาดมันจังนี่โอ้โหเตะเข้าตรงหัวเข่านะครับในอันตรายนะเนี่ย โอ้ยดีบ่ดีขาหักไปทั้งหลังก็ได้ เอามาแล่หลังจากพักฟื้นนะครับขอเวลานอกทำเอา เป็นยังไงขาเป็นจังไดนะเอา บ่ว่าแต่2 นาทีแล้วชั่วโมงหนึ่งก็บ่หายเด้อสันถึกเตะขา <laughs> เนี่ยเอานั่นเอาอีกแล้วโอ้โหขาลาก เอาว่ายังไงเอากรรมการเนี่ยถ้าเห็นอาการไม่ดีเนี่ย ก็ต้องรีบจับแพ้อันแล้วเอานั่น แอละแน่อีกแล้ว เพราะว่าขานี่อันตรายนี่ครับเนี่ยหัวเข่าอาจจะหลุดโบกก็ได้ เอาว่าจังไหนอาจารย์ประวิตรโอ้โห ซ้ำเข้าที่เก่าที่เดิมนะครับโอ้โห ว่ามันสิดังเปี้ยงอยู่ติ ปานผ้าพาเอาว่าจังไดล่ะได้ตีมัดติไล่ตีมัดติเอานั่น <laughs> เอาเสียหลักนะครับเนาะ ไม่เป็นไรแหละมาขอที่เก้าที่เดิมสักเทียเท่าไหร่เอานั่น เข่าขวาแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแอะแล้วแน่พี่น้องเอ้ย เอากรรมการนับ
ห้า หก เจ็ด แปด
สู้บ่ มาตีมาต่อ กรรมการว่าเอาลองเบิ้งเอานั่นเตะขาโอ้โห เข่าขวาพี่น้องเอ้ยหลุบเอิงเทิงเลยนั่นตาพิโยตีมัดเอาตีมัดอะไรโอ้โหเตะเข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาโดนเข้าอีกแล้วโอ้ ยเอาทนได้ทนไปเนาะครับเนาะเอา เนี่ยมาแล่ภาพชาเนี่ยอันนี้ก็โดนจับแพ้ไปแล้วนะ ตอนโดนจับแพ้เนี่ยไม่รู้เขาตัดหายไปไหนเนี่ยเอาก็มาให้ดูภาพช้านะครับเนาะ ว่าอาจารย์ประวิตรนี่เตะขาได้อย่างน่ากลัวนะเนี่ย เอานี่เป็นการเตะด้วยเท้าหน้านะครับเนี่ยโอ้โห หวดเข้าไปแต่ละบาทโอ้ยสะเทียนไปหอดกันโน่นดากหมดแล้วนั่นเห็นบ่โอ้ยลากขาแล้วเนี่ยโอ้โห กองก้นกองกอย เอาเนี่ยมาดูมุมนี่เอา มาแล่มุมนี่เอาว่าเป็นดอกสุดท้ายทีนี่เอาเนี่ยสองครั้งไหมเอานี่ครั้งแรกเนี่ยเอาครั้งสองนี่โอ้โห อันนี้ลูกนี้แพ้เลยนะครับนะเนี่ยเอาโดนเตะย้ำๆเข้าเข่าขวานะครับเนาะโอ้โห กรรมการก็ต้องจับแพ้อันละ เอาผลกับปรากฏว่านะครับอาจารย์ประวิตร อภิริยพินโยนะ ก็เป็นฝ่ายสามารถเอาชนะน็อกจาปิโยนักชกชาวเมียนมาไปในยกที่สองทันตัวขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ
Burası maşallah. Süper.